ฮัลโหล สวัสดีชาว Socialcam เอ้ย สวัสดีชาว YouTube แล้วก็ชาวอินเทอร์เน็ตโซเชียลทุกคนนะครับ ผมชื่อดนนะครับ ก็ channel เนี้ยมันมีคลิปวิดีโอมาก่อนครับ ที่ผมไม่ตั้ง channel ใหม่ก็คือเพราะว่าผมอะเล่น channel เก่าเนี้ยตลอดอยู่แล้ว เวลาดู YouTube ก็เล่น channel นี้ ถ้าผมเข้า channel ใหม่ คลิปเก่าๆที่ผมเซฟไว้มันก็อยู่ใน YouTube เก่าอยู่ ผมก็ไม่ตั้งดีกว่า อันนี้แหละ แต่ว่าคลิปเก่าๆผมก็ไม่ได้ลบนะครับ ก็เก็บไว้เหมือนเดิม แต่ว่าแค่แบบว่าเก็บมันไว้อีกกล่องหนึ่ง แต่คลิปใหม่ๆก็เก็บไว้อีกกล่องหนึ่ง นั่นแหละครับ ที่ผมไม่ลบคลิปเก่าๆเพราะว่าอะไร เพราะว่าคลิปเก่าๆเนี่ยมันเหมือนเป็นกล่องความทรงจำของผมฮะแต่ว่าอยากดูตอนไหนก็กลับไปขุดมันขึ้นมา แล้วก็ดูเพลินดีครับ ก็คือว่าแล้วก็ดูแบบว่าความพยายามเราตอนเด็กๆอะ ว่าเออเว้ยเรามีความพยายามขนาดไหนแบบว่า อืม แล้วก็ไม่สำเร็จ <laughs> นั่นแหละฮะ ก็ตัดสินใจแล้ว เราจะปรับปรุงช่อง YouTube นี้ ปรับปรุง channel นี้ดีกว่า อืม แต่ไม่ตั้ง channel ใหม่ แต่ตั้ง channel เนี้ยแล้วก็ปรับปรุงให้มันรีมันขึ้นมา ให้มันรู้สึกดูดีมีชาติตระกูลกับเขาบ้างนะฮะ นั่นแหละ คลิปแนวไหนเนี่ย ผมยังไม่รู้นะ ผมก็จะมาถามทุกคนที่ดูอยู่ว่า ถ้าคุณอยากให้ผมทำคลิปอะไร อยากได้แนวไหน คอมเมนต์มาที่ใต้วิดีโอนี้เลยครับ ถ้าผมสามารถทำได้ ผมจะพยายามทำนะ ถ้าผมทำไม่ได้ก็ผมก็จะพยายามอีกแรงครับ อย่างเช่นดนตรีอย่างเงี้ยผมก็ cover ได้ แต่ว่าอย่างเช่น คุณจะให้ผมเล่นคีย์บอร์ด ผมไม่เคยเล่นคีย์บอร์ด ผมก็ฝึกนะ เมื่อวานเนี่ยผมฝึกเล่นได้เพลงหนึ่งแล้ว แค่ฝึกเล่นนะครับ ได้เพลงหนึ่งแล้ว ก็ไม่ไม่ได้ยากที่ทีครับ แล้วก็อีกหลายอย่างครับ ได้หมด ผมให้เพื่อน featuring ได้ฮะ แล้วแต่คุณครับ อยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ผมให้คุณได้หมดครับ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวกับ YouTube ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณดูทุกท่านฝากตัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย